อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่ๆวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะพี่ขาเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่สนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่คะแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะแบ่งปันยามเย็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่ขาเป็นขุดสระปู่เผือกนะคะพี่มาพร้อมการเลี่ยมสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่หนึ่งเป็นพระขุดสระหลวงปู่เผือกค่ะพี่ เนื้อหานี่นะคะพี่ขาเป็นแบบนี้ค่ะมาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะ อ่ะหมายเลขที่สองเป็นพระวัดพลับค่ะพี่จ๋าวัดพลับพิมพ์วันทาค่ะ นี่นะคะพี่ พระวัดพลับพิมพ์วันทาค่ะพี่ เก่าสวยนะคะอ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่เป็นพระวัดพลับพิมพ์วันทาแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อเก่าๆค่ะพี่หลวงพ่อเงินค่ะ นี่นะคะเนื้อหาหน้าหลังเก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่ แบ่งปันเลยนะคะพี่พี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่เอ่อสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทเก่าสวยค่ะนี่นะคะอ่ะหมายเลขที่สี่ค่ะ สี่เป็นเต่าหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อทองผสมเก่าๆค่ะ แบ่งปันนะคะพี่พี่เต่าหล่อเนื้อทองผสมค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่ห้าเป็นพระกิ่งเฉลิมพลค่ะพี่อันนี้สอบถามข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่จ๋า พระกิ่งเฉลิมพลนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่ นี่ค่ะ พระกิ่งเฉลิมพลหมายเลขที่ห้า สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่หกเป็นชินราชอินโดจีนค่ะพี่ ชินราชอินโดจีนนะคะพี่เนื้อหาเก่าๆค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เป็นชินราชอินโดจีนค่ะหมายเลขที่หกนะคะแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเนียมค่ะพี่พระคงหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเป็นพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่นะคะอ่ะหมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าแปดเป็นเอ่อพระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะ มีร่องรอยการจานนะคะพี่ปิดตาเมฆพัดนะคะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะ มีจานหน้าหลังนะคะพี่นี่ค่ะรอยจานชัดๆสวยๆนะคะพี่จ๋ารอยจานเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่หมายเลขแปดเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่เป็นหล่อพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ มาในเลี่ยมพี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่ได้เลี่ยมเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ นี่ค่ะใต้ฐานมีร่องรอยการต่อโค้ดนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เก้า สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วนะคะ ด้านหลังมีรอยจานค่ะ นี่นะคะพี่เหรียญหล่อหลวงปู่สุขแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นพระผงหลวงปู่มหาศิลาค่ะ พระเนื้อผงนะคะพี่จ๋าหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่ ด้านหลังนะคะพี่ขาเขียนว่าดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งค่ะ วัดโพสีสะอาดนะคะพี่จ๋าพระเนื้อผงนะคะพี่หลวงปู่มหาศิลาแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ สิบสองเป็นหลวงปู่มหาศิลาเหมือนกันนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงเช่นกันนะพี่ นี่นะคะพี่เป็นสีขาวๆค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบสามค่ะพี่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเจียมนะคะพี่ หลวงพ่อเจียมจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเจียมนะคะพี่จ๋าพ่อเจียมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นรูปหล่อเก่าๆนะคะพี่จ๋าเนื้อทองผสมเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขสิบสามค่ะอ่ะสิบสี่เป็นปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบห้าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านเช่นกันนะคะพี่จ๋าหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะพี่ มีร่องรอยการปิดทองค่ะ นี่นะคะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋านี่ค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่เก่าสวยสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ ใบหน้าใบตาชัดสวยประมาณนี้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขสิบเจ็ดเป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋าพ่อปานขี่ไก่ค่ะ เก่าสวยค่ะ เนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะพี่ ด้านบนมีร่องรอยการอุดค่ะ หมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่ที่สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขสิบแปดค่ะ เป็นพระสังกัจจายนะคะพี่ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะคะพี่จ๋าพระสังกัจจายพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ พระสังกัจจายหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะด้านหลังมีอักขระลายยันอยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยชัดเจนแต่พี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ นี่นะคะหมายเลขสิบแปดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ สิบเก้านะคะพี่จ๋า สิบเก้าเป็นพระปิรันค่ะพี่ปิรันเก่าๆนะคะพี่ พระปิรันนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ นี่นะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่พระปิรันหมายเลขสิบเก้าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบเป็นพระสันนะคะพี่จ๋าพระสันหลวงพ่อกวยค่ะ พระสันเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะคะพี่ เก่าๆสวยๆค่ะ เป็นเนื้อดินนะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าพระสันเนื้อดินค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดเป็นเอ่อพระมเหสวนนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะพี่ มาในการถักลวดค่ะพี่พระมเหสวนเนื้อชินสามร้อยบาทค่ะ แบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสองนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะปีสองพันห้าร้อยสิบหกค่ะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ขาเป็นเหรียญลมดำเลี่ยมหักแบบนี้นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดค่ะ พ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะเป็นเหรียญลมดำเก่าๆนะคะพี่ นี่นะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเช่นกันค่ะพี่จ๋าพ่อคูณกะไหล่ทองค่ะพี่ มีรอยจานนะพี่เป็นเหรียญกะไหล่ทองมีร่องรอยการจานค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ เก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ เป็นเหรียญกะไหล่ทองค่ะแบ่งปันอยู่ที่ เอ่อสามร้อยบาทค่ะอ่ะยี่สิบห้านะคะพี่พี่เป็นนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่ นางพญานะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ค่ะหมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบหกเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขยี่สิบหก สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นพระกิ่งนะคะพี่ขามาในเลี่ยมค่ะพี่กิ่งหลวงพ่อรวยนะคะพี่สามาพร้อมการเลี่ยมอักขระลายยันด้านหลังชัดสวยค่ะ เป็นพระกิ่งเก่าๆพร้อมเลี่ยมหลวงพ่อรวยนะคะพี่ นี่ค่ะพระกิ่งหลวงพ่อรวยค่ะพี่แบ่งปันเลยนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะอ่ะยี่สิบแปดค่ะเป็นพระร่วงเนื้อชินค่ะพี่ พระร่วงเนื้อชินนะคะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ พระร่วงเนื้อชินหมายเลขยี่สิบแปดค่ะพี่สามร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าเป็นสมเด็จเก่าค่ะ สมเด็จเก่าเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะพี่สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามสิบเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันจ้ะ นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขที่สามสิบค่ะ แบ่งปันนะคะพี่พี่แบ่งปันอยู่ที่สี่เอ้ยสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขสามสิบเอ็ดเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าหน้าตานะคะพี่ขาเนื้อหาประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะพี่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สามสิบสองเป็นพระเนื้อผงพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะพี่ เอ่อพระเนื้อผงพิมพ์สมาธิบางขุนพรหมนะคะพี่ขาอันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของค่ะพี่ นี่นะคะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสองแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สามสิบสามนะคะพี่เป็นพระผงรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ นี่ค่ะ พระเนื้อผงนะคะพี่ขาเป็นพระผงรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันต์ประมาณนี้เลยค่ะ อ่ะเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสามค่ะ สามสิบสี่ค่ะ สามสิบสี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ องค์เขียวๆค่ะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่ขาเก่าสวยนะคะอ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าเนื้อหาเก่าๆค่ะ นี่นะคะอ่ะหมายเลขสามสิบห้าค่ะพี่สามสิบห้าเป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะพี่จ๋าสมเด็จไกเซอร์นะคะพี่นี่ค่ะ เหมือนมีเคลือบนะคะพี่ขาสมเด็จไกเซอร์นะพี่นะ มาแบบนี้เลยค่ะพี่ขามีคราบมาแบบนี้นะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สามสิบห้าค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะ รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่อ่ะสามสิบหกค่ะเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋า มีดหมอหลวงพ่อกวยนะคะพี่ นี่นะคะ อ่าด้านในค่ะพี่ขานี่ค่ะพี่ มีดหมอหลวงพ่อกวยนะคะพี่ หลวงพ่อกวยเก่าสวยค่ะ นี่นะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่ที่สามร้อยบาทค่ะอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่แม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะพี่กราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่าวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ทำให้บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะ ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า